ท่านครับรเจ้าทรงไซปรีซาเพชรเมืองลาวเนาะตอนนี้อยู่ที่บ้านพุนสะบันเมืองแปรแกล้งเสื่งขวางเนาะก็คืออยู่ไกลๆก,กับตลาดตลาดน้ำงำั้นเนาะมาที่หานขาของ NP มินิมาร์ทเดี๋ยว่าหันของนางหนุพ่อนมินิมาร์ทนี่เดี๋ยว่าหันนางจอยขายเครื่องสำอางขายเครื่องย่อยบัสโทรศัพท์ต่างๆเนาะที่เป็นออระบบหานขาของเขา ระบบการแบ่งปันแผ็กระดาษแบบแบ่งปันอของจอเอ็ดคอยเนาะลงมาจัดจำหน่ายอยู่ที่หานขาของเพิ่นซึ่งกำลังจัดเรียงสินค้ากันเรียบร้อยแล้วแหลนะเนาะตอนนี้คืออยู่ในขั้นตอนของการติดสลากติดราคาติดต่างๆเนาะติดราคาพวกก็เนี้ราคาไฮคิวพาร์ตโกาพวกราคาต่างๆเนาะเพิ่นเอาลงมาใส่ ถูกอย่างกำลังติดราคาและมีคะแนนนะนี่มีเจ็ดคะแนนโขข้อันนี้โขข้อเล็ดขอเล็ดที่เป็นกองอันนี้แม่นมน,น,น, 16, 000 16, 000นั่นน่ะมันฝรั่งถอดกรอบแบบมีเกิดสิบหกพันสิบหกพันมีอยู่สี่คะแนนอันนี้เอาต่างๆคือเอาผลคะแนนต่างๆตัวนี้ม่นเอากำไรต่างๆมาปั่นผลนกับลูกค้าอันนี้เป็นแพ็คเนาะแล้วแต่ซอยเป็นแพ็คแล้วแต่ซอย สามลอยนี่ยสิบห้าพันกีบราคาแต่ว่าเป็นคะแนนกับสีคะแนนอันนึ่งขึ้นนุ่มไทยเดนมาร์กสวีเดพันมีอยู่หกคะแนนต่างๆมีสินค้าราคาต่างๆตัวฟังนี่ยกำลังจิติติอยู่เนาะวันนี้ก็ได้อ่าปิ้นนัน,นใบราคาใบคะแนนออกหล้านาในตัวนี้ยังพ่ทธเด็ติดเต็มอยู่เลยกำลังเตรียมตัวจะกระติดแล้วเบิดเอาแผนกฟังนี่ก่อนเพราะอีกฟังนั้นจะเป็นเรื่องของอ่า สินขาปอกทั่วไปเป็นขาปอกกับเครื่องเขียนต่างๆเนาะมันเองก็เป็นมือที่หาในการจัดตัง้งระบบพันขาให้กับหนั um นเอนพีมินิมาร์นี่เนาะแล้วมือนี่มืออื่นก็ถือว่าบินกับคนครหลวงเวียงจันทร์แหะเพราะว่าอยังพอมีคิวงานต่อเนาะลงไปที่ตั้งอยู่อยู่อยู่สายสายไตยวบนนี้เนาะประมาณสามสี่สาขาคนละ เนาะสำหรับผู้ที่เบิ่งอยู่กับง่ายๆแหละระบบผ่านขาเขาบริษัยาเบ่า,ม,ามังไหมเขามีสินหันขาอยู่แล้วก็เอาะระบบผ่านขามาลุ้งอันเองอ่าเพียงแต่เขานี่เอาสินค้าของจอยขยองคอยที่เป็นแฟบที่เป็นน้ำยาล้างจานนะที่เป็นน้ำยาซักผ้าพวกต่างๆเลยมาห่วมกันชื่อๆเนาะแต่ว่าระบบของเขานี่เขาบริษัเก็บเปอร์เซ็นต์จากท่านขายในแต่ละเดือนในหาันขาของท่านบริเวณจัดั่นได้เานาะ พอวารายคนอาจจะบองว่าเป็นแฟรนไชส์จริงๆนัะสิของเขามันที่จริงของเขามัน,มนเป็นระบบแฟรนไชส์เนาะมันเป็นระบบของธุรกิจเครือข่ายระบบผ่าค้าเฮาจัดจำหน่ายระบบแล้วก็ติดตั้งระบบให้หัน้าของท่านสวยงามและก็เก็บสต็อกซ้อนวิธีการเทปแต่ท่านเป็นสากลนละท่านสามารถว่าเฮาก็มีแผนการตลาดาในการแบ่งปันนะครับลูกค้าต่างซ้อนผ่านและพานเฮ็ดเนาะแล้วบวกกับเามีสินค้าของจอยคอของบริษัทน,นี้เนาะก็คือ มีแผนกระดาษสิบเจ็ดสองทางของจอยน์คอยของรชัทนี้เพื่ออย่างเพื่อในการแบ่งปันผลประโยชน์กับลูกค้าและรับตัวท่านทานบัต้องม,ม,มีสมาชิกของจอยน์คอยก็ได้ท่านก็มีแต่การสื่อขายสินค้าดังกล่าวในทิศเทียนตูนตรงนั้นสื่อปกติสื่อทันมาขายเอาเองให้ลูกค้ามาสื่อต่างๆแต่ทานก็ได้เงินสหกรณ์จากจอยน์คอยเขาเอาเงินสหกรณ์ตัวนั้นแบ่งส่วนหนึ่ง้วมาปันให้กับลูกค้าของเขา สว่วนสินค้าพวกดังกล่าวที่เข้าขายนี่ก็คือข้าวบดเดีปัน่นดอกข้ากระไดปกติของเัาเองต่างแต่มันมีระบบการจัดก,การที่ดีแต่ผู้ที่จ่ายเงินก็คือจอยนคอยนี่เป็นคนจ่ายเงินที่สินค้าที่ท่านเห็นอยูตั้งไหนนะสินค้าพวกนี้นะนี่นี่นะพวกดังกล่าวในเข้าขายพวกนี้ปุ่มนี่ก็คือ,อะระบบจอยนคอยจะโอนเงินเข้าให้ทันวันที่แปดเนาะนะครับเวลาทานเหตุ p p i g i m i ทันเก้าเงินโครงการดังกล่าวนี่สหกรณ์ธุรกิเจเกษีเนี่ยเอาเงินเนี่ยมาปั่นพจนะครับสมาชิกลูกค้าต่างๆตาม,ตามแผนกระดาษของหันขาต่างงๆอีีกทนึ ฉะนั้นก็คือหลักการเฮาในระบบของ JC หรือว่าระบบของพวกเขาเนี่ยบริเก็บเงินเปอร์เซ็นต์การขายจากฐานขาของทุกท่านท่านมีแต่เฮาเนี่ไปจะตนนั้งทันทนา่1งอาทิตย์ให้มันสวยงามแล้วก็สซอนการตลาดให้ท่านเกิดรายได้เนาะแล้วก็ให้มีลูกค้าเขาหันทันปกตินี่คือสิ่งที่เฮาซอยเรือทานปกติแวถทางเฮาบปเปิดหนันปกติใครก็เปิดได้เนาะแต่ว่าอุอายุยอัญญะเพานพ่อแล้วมันบ่เป็นระบบระเบียบระบบระเบียบ,บ,บยสูงสุดก็เพียงแต่ท่านได้จัดเลียงสินค้ามันงามเฉยแต่บ่าระบบการจัดก,การมันบดี ระบบการตลาดบุดีสี้ึงลูกค้าจะไหนจะไหนสื้เอาเก็บลูกค้าค้าจอดเป็นลูกค้าประจำแลห้ลูกค้าค้าประจำนี่สื่อกับทันอย่างเดียวแม้จะมีคู่แข่งเต็มทีบเต็มถนนทางขางกรตามเขาจะมาสื่อน้าถัานบอลเดียวเฮเจ๊ช่เกิดสนเนดึงดูดคนแบบนั้นเขามาฉะนั้นถ้ามีแผนการตลาด12 2ทางหาันขาเนี่ยเพื่อป้อนข้อมูลในทันสนับจุนกับทัน เละระบบการตลาดของ JC อีก17เสองทางฉะนั้นแล้วเ,เ,เวลาทันเหตุนี่ท่านจะสื่อสินค้าของ JC นี้เป็นผลิตเ,เ,เริ่มต้นนี่สามสุดนอนด้การเหตุธุรกิจรวมกันเะหลงังกานท่นเากา็สื่อขายสามสุดนี่คืเอเขามาสื่อขายในสามสุดนี่เขาขายก็มีลูกค้าติดตลาดแล้วในสามสุดนี่ทานสื่อสือขายประจํามุนไปมุนมามุนไปมุนมา,มนมาทันก็มีรายได้ทุกวันที่8เขาเป็นสีของทานละ่ะท่านเอาเงินจากสหกรณ์ปันผลจากจากเจซีนี้เนาะ ส่วนหนึ่งบริเวณทั้งหมดเลยทันมีระดหลายเติ่นตีหลักเขาบัญชีทานเนาะส่วนหนึ่งเข้ามาปันน่นนะครับหลูกค้าแต่ว่าหาเอาสินค้าดังกล่าเนี่ยขายใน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 ปกติราคาปกติที่ฐานขายอยู่แสดนแล้ววิธีเหตุยังไงเขามีหันขายอยู่เหล่วนี้ดึงงานขาของถานมาห่วมกับสินค้าของจรนญคอย,อยถณะเจริญคอยมาขายมาห่วมเอาระบบมาลงเท่านั้นเนาะเข้าบระดีไปเก็บเปอร์เซ็นต์นในฐานขายแต่เข้า เอาแห้งเอากำลังใจกำลังกายทั้งหมดนี่มาซอยใสถานกันตลาดเพื่อว่าให้ทันสามารถจัดจำหน่ายสินค้ขาของจอยคอยได้พอบอกตรงคืขอข้าพระเจ้าเน,นี่ยนาะมีได้ๆจากใส่มีอะไจากจอยคอยเป็นหลักนเนาะเขาก็มีเพราะว่าเขาเป็นคนของบริษัทจอยคอยดิเขาก็เฮียนหูจากจอยคอยแล้วเขามีอะไรจากจอยคอยฉะนั้นท่านก็ต้องเอาสินค้าจอยคอยเนี่ยวาจัดจำหน่ายข้าวพระเจ้าจึงสมามัติจะเอาระบบหรือไปซอยโดยทันได้ส่วนทันจ่ายเงินมาต่างๆคือมันเป็นคาร,ระบบคาจัดการเข้าใจปะ ไม่ขาระบบขาคอมพิวเตอร์ขาระบบ,บโปรแกรมขาระบบอีเวเลตขาดเครื่องปรินเตอร์เครื่องลิ้นสักเก็บเงินขาเครื่องยิงบาตร์โคดต่างๆเนาะคาระบบการจัดตัง้งก็เท่านั้นเองนอนเนาะบุ๋มเห็นทันมามสื่อสินค้าหลายคนมาเห็นการโฆษณาแล้วก็อยากลุ่งเงินในหน่อยอยากได้สินค้าอย่างชิไปล,ลงมันบ่มีหรอขอไปมันชิมีไปทางใดยกเว้นว่าเขาเอาแฟรนไชส์แฟรนไชส์เนีทันสองเอาเอางินมามัดจำ คือเซเว่นอิเวนเนี่ยเริ่มต้นต,ตรงทีตามสุดคือน1ล้านบาทเงินทันต้องไม่ประจำหนถึงสล้านนี่คือขันตําสุดก่อนิได้สินขามาลงแล้วก็เขามาเบิงทําเล่เบิองสถานที่เบิงค้นเขาออกจากคนทําเลื่องอยู่ประมาณจากถานเที่อยู่ประมาณอยู่เศร้าขันตอนก่อนจะผ่านกระบวนการเขาแล้วเอาลงแต่ว่าทันต้องมีเงนนี่ไปประจํากับบริษัทเขา ทุกๆฝัญชายเป็นบรแษัทบริษัทเขาก็เอาสินค้ามาส่งถานคล้ายสังค้ายแต่เขาจะเก็บเงินในฐานทุกๆวันทานต้องโอนนะครับบริษัทเขาเขาใจดีฉะนั้นเมื่อกับฐานคล้ายคลองให้กับของเขาแต่อันนี้มันบริมาตรเลมันเป็นธุรกิจของถานลอยเปอร์เซ็นต์ระบบทางค้าเฮ้าเนี่ยคือเป็นธุรกิจของฐานลอยเปอร์เซ็นต์ต่างแต่ว่าพวกเฮ้านี้เอาระบบจอยคอยมาพ่วงกับฐานและซอยเลือดฐานในการตลาดดีกว่าฐานเปิดการตลาดเพี้ยวๆถ้าจะมีทีบริษัการตลาดที่เขาเก่งรับประเทศเนี่ยซอยเลือดฐานตลอดไปฉะนั้น อยากเน้นว่าทุกทุกท่านนะมาถึงที่ถึงทางแล้วสะดวกสบายบ่ต้องคิดจะหมากมายมีแต่เฮามาร่วมกันสร้างทางกระไดนักที่ปรึกษาธุรกิจและช่วยเหลือท่านสร้างและได้เพิ่มอีกถึิ่งชิดองทางคือว่าสุดยอดเนาะอันนี้อยากให้เขาจะว่ามันเนื้อเข้ามาแฟรนไชส์เนื้อเข้าแฟรนไชส์แต่ก็ง่ายกว่าแฟรนไชส์สบายกว่าสบายใจเออแต่ว่าทุกอย่างต้องลงทุนแต่มันบ่ได้หลายบ่มีนั่งซื้อคนอื่นมาให้ท่านมียังประคับประกันเขา คณะทัศน์ที่เอารถจากบริษัทเขามาขี่ก่อนเขายังเอาเงินไปดาวาน์ธรรมดาเขายังเห็ดเอกสารทำเหลืองไปเอาเงินธนาคารไปดาวฉะนั้นเขาไปเห็นแต่เห็นโฆษณาแล้วลก็อยากเช็่อเพื่อไปอยังไงมาปบบมันมันบ่มมี้เขาไปจอก็อยากยาได้มือนกันเนี่ยมุ้ยไม่ไหาเนาะแต่ว่าอันนี้เรียว่าง่ายสุดแล้วสบายสุดแล้วปลอดภัยที่สุดอยากให้รูว่าทันบ่ง่วมกันมีแต่เดินระบบตรงกันแล้วก็ง่ายขับเคลื่อนไปพร้อมกันทันกับโอกาสสร้างได้ไหลายมหาศาลโอเคเนาะ จนได้ต่างๆกับท่านเห็นประมาณนี้ให้เบนหัวในก้อนจนละเอียดกับที่ต่อเขามาศึกษาไปบบได้รับรองว่าดีดีและก็ดีนั่นเองโอเคแล้วเจอกับพระเจ้าทรงใส่ปริศาเพ็ดเมืองลาว